ทุกคนครับ อันนี้คือสภาพของหน้ากากอนามัยที่หมอใส่ไปไหว้เจ้าในศาลเจ้าในวันตรุษจีน แมสเนี่ยใส่ไปประมาณ สามสิบ นาที พอออกมาจากศาลเจ้านะ ปรากฏแมสเป็นสีดำแบบนี้เลย น่ากลัวมากๆเลย ต้องบอกก่อนนะครับว่าศาลเจ้าที่หมอไปเนี่ยมีระบบระบายอากาศที่ดีมากๆ ตอนเข้าไปครั้งแรกไม่รู้สึกว่ากลิ่นธูปเหม็นฉุน ไม่รู้สึกระคายเคืองตา มีแอร์เปิดเย็นสบาย หมอยังรู้สึกเลยนะครับว่าระบบที่เนี่ยดีมากๆเลยนะ น่ามาไหว้เจ้าที่นี่บ่อยๆจัง โดยช่วง ห้า นาทีแรกที่หมอเข้าไปในศาลเจ้า จะเข้าไปอยู่ในห้องที่มีการจุดธูปเทียน หลังจากนั้นหมอก็เดินออกมาอยู่ในห้องโถงที่ไว้สำหรับนั่งสวดมนต์ซึ่งมีคนอยู่มากมาย และไม่ได้จุดธูปเทียนในห้องนั้นเลยนะครับ แต่ระหว่างสองห้องนี้ก็มีทางเดินเชื่อมกันครับทำให้อาจจะมีควันธูปที่ลอยเข้ามาในห้องที่สวดมนต์ได้อยู่ ซึ่งหมอใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็นั่งสวดมนต์อยู่ในห้องนั้นประมาณ ยี่สิบ นาที พอสวดมนต์เสร็จหันกลับมาหาคุณแม่ คุณแม่ก็ทักเลยว่าหน้ากากอนามัยเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำปี๋เลย หู แล้วก่อนหน้านี้ที่เราไหว้เจ้าหรือไหว้พระจุดธูปแล้วไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วสูดอะไรเข้าไปบ้างเนี่ย หมอก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับ ว่าในธูปหนึ่งดอกเนี่ยมันมีสารพิษอะไรบ้าง ในธูปหนึ่งดอกก็จะมีสารก่อมะเร็งหลายอย่างเลยนะครับ เช่นสารเบนซีน สารบิวทาไดอีน สารเบนโซเอเพลีน พอสูดดมสารเหล่านี้เข้าไปมากๆ ก็ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดความผิดปกติ กลายเป็นมะเร็งปอดขึ้นมานั่นเองนะครับ ถ้าเราเทียบอันตรายของควันธูปหนึ่งดอกแล้วเนี่ยรู้ไหมครับว่ามีความอันตรายเท่ากับบุหรี่หนึ่งมวนเลยทีเดียวนะครับ มีงานวิจัยนะครับที่เขาทำการศึกษาในคนที่สูบควันธูปบ่อยๆเนี่ยเป็นระยะเวลานานเนี่ยพบว่าคนที่สูบควันธูปบ่อยๆเนี่ยมีสารก่อมะเร็งในเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่จำเป็นต้องจุดธูปเพื่อไหว้พระหรือว่าไหว้เจ้าเนี่ยนะครับ หมอแนะนำว่าควรจะจุดในที่โล่งแจ้งที่มีอากาศถ่ายเท และควรจุดในระยะเวลาที่สั้นให้น้อยที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจำเป็นต้องจุดในที่ปิดมิดชิด อันนี้หมอแนะนำว่าควรใช้เป็นธูปไฟฟ้าก็จะดีกว่านะครับ ถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามช่องของหมอด้วยนะครับ